ความสำเร็จที่ยั่งยืน ลักษณะชีวิตประการหนึ่งที่เปรียบเสมือนดัชนีชี้ให้เห็นถึงอนาคตของแต่ละบุคคลแต่ละสังคม จนถึงแต่ละประเทศชาติว่า จะสามารถดำรงสถานะแห่งความสำเร็จได้ยืนยาวและยั่งยืนเพียงไร นั่นก็คือความซื่อสัตย์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่อง เมืองไทยจงตื่นเถิด มีบันทึกไว้ว่าความซื่อตรงต่อหน้าที่คือตั้งใจกระทำกิจการซึ่งได้รับมอบให้เป็นหน้าที่ของตนนั้น โดยซื่อสัตย์สุจริตใช้ความอุตสาหะวิริยภาพเต็มสติกำลังของตน โดยความมุ่งหมายให้กิจการนั้นๆบรรลุถึงซึ่งความสำเร็จโดยอาการอันงดงามที่สุดที่จะพึงมีหนทางจัดไปได้ ในสังคมไทยวันนี้ความซื่อสัตย์ได้ถูกมองข้ามและกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อคนส่วนใหญ่ละเลยเนื่องจากคิดว่าเป็นเรื่องที่สามารถปฏิบัติได้โดยง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วความซื่อสัตย์นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายใจอยู่ทุกขณะจิต เราต้องตัดสินใจที่จะตอบรับหรือปฏิเสธว่าเรานั้น จะยังเดินอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องหรือไม่ ความซื่อสัตย์ที่แท้ก็คือความซื่อสัตย์แม้ในขณะที่ไม่มีใครควบคุม ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครบังคับด้วย ความซื่อสัตย์นั้นเป็นสิ่งที่วัดได้เช่น เมื่อมีคนเอาเงินใต้โต๊ะก้อนโตมาเสนอให้ เพื่อให้เรานั้นกระทำในสิ่งที่ไม่ชอบธรรม และให้เรานั้นปฏิเสธความซื่อสัตย์นั้น เป็นสิ่งที่วัดได้เมื่อเราต้องตัดสินใจเลือกยืนหยัดในความซื่อสัตย์โดยปฏิเสธความร่ำรวยเกียรติยศชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งสิ่งที่จำเป็นเพื่อประทังความอยู่รอดของชีวิต ความอดทนโดยการดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์ คือดัชนีชี้นำความสำเร็จที่ยั่งยืนในทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะดำรงอยู่ในสถานภาพใดๆก็ตาม ความไม่ซื่อสัตย์ในสังคมไทย จัดเป็นปัญหาระดับประเทศที่เริ่มตั้งแต่ตัวบุคคลครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ข้อเท็จจริงจากการสำรวจของหน่วยงานระหว่างประเทศที่ได้สะท้อนถึงสภาพเลวร้ายแห่งความไม่ซื่อสัตย์ก็คือ ปัจจุบันประเทศไทยติดหนึ่งในสิบอันดับของประเทศ ที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุดในโลก ภัยร้ายของความไม่ซื่อสัตย์ในสังคมไทย มีมูลเหตุจากค่านิยมในการวัดความสำเร็จ จากความมั่งคั่งแห่งอำนาจเงินและวัตถุ ก่อให้เกิดพฤติกรรมการดำเนินชีวิตในลักษณะกอบโกย ฉ้อฉล คดโกง ใช้อิทธิพลขู่บังคับให้ได้มาซึ่งความมั่งคั่งได้มากและรวดเร็วที่สุด การดำเนินชีวิตที่ไม่ซื่อสัตย์และกลายเป็นความน่าเศร้าในระยะต่อไป บุคคลเหล่านี้อาจจะไม่รู้ว่าตนเองได้ปิดซ่อนความล้มเหลวไว้ด้วยความหลงผิด เพราะคนเช่นนี้กำลังติดกับดักแห่งความหวาดระแวงว่าคนจะจับได้ ความไม่ซื่อสัตย์เป็นเสมือนหนามเล็กๆที่คอยทิ่มแทงใจ เราคงเคยพบว่ามีบางคนที่ร่ำรวยมากๆ แต่ต้องตายไปกับความไม่ซื่อสัตย์นั้น และความล้มเหลวในบางด้านของชีวิตที่สาธารณชนอาจจะไม่เห็น ขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ปรากฏให้เห็นในที่สุด ปัจจุบันความล้มเหลวระดับประเทศได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อต่างประเทศเกิดความระแวงสงสัยไม่ไว้วางใจประเทศไทย เพราะมีความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการค้าการลงทุน หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ตาม เราคงคาดการได้อย่างง่ายๆว่า หากว่าเราไม่รักษาความซื่อสัตย์ไว้ในอีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้านี้ ประเทศของเราก็คงต้องเผชิญความบอบช้ำด้านต่างๆรุนแรงยิ่งขึ้น โดยคนรุ่นถัดไปจะต้องรับผลจากสิ่งที่คนรุ่นนี้กระทำ ดังที่คนรุ่นนี้กำลังได้รับผลกระทบจากคนรุ่นก่อนเช่นเดียวกัน ไม่มีใครปรารถนาอยู่ในสังคมที่ปราศจากความซื่อสัตย์ เพราะจะต้องอยู่อย่างหวาดระแวง และไม่มีความสุข เราต่างก็ปรารถนาความจริงใจจากกันและกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์จากครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติ หรือจากประชาคมโลกด้วย ตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น เราคงไม่ต้องการซื้อสินค้าที่โฆษณาว่าดีเยี่ยม แต่เมื่อนำมาใช้ไม่ทันไรก็เสียเสียแล้ว เราคงไม่ปรารถนาคู่ชีวิตที่เมื่ออยู่กันไปสักพักหนึ่ง สิ่งที่หลอกลวงไว้ก็ปรากฏออกมา หรือเราคงไม่ปรารถนาผู้บริหารประเทศที่กล่าวนโยบายสวยหรูก่อนมีการเลือกตั้ง แต่เมื่อเข้ามาแล้วก็ลืมสิ่งที่ตนกล่าวไว้โดยสิ้นเชิง ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าเราเป็นบุคคลนั้นที่หลอกลวงขายสินค้าคุณภาพต่ำเพียงเพื่อให้ได้กำไรมากๆหรือแสร้งทำตัวเป็นคนดีเพื่อแต่งงานกับเศรษฐีหรือเป็นรัฐมนตรีเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม หรือเป็นอะไรก็ตามที่กระทำไปโดยไม่มีความซื่อสัตย์ สิ่งนั้นจะปรากฏเป็นความไม่น่าเชื่อถือ และความไม่ไว้วางใจต่อกัน เหมือนเป็นศัตรูกันอย่างลึกๆที่พร้อมจะเผชิญหน้าต่อสู้กัน ดังนั้นหากคนเรามีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน เราต้องปฏิเสธการดำเนินชีวิตที่เห็นเพียงแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นๆเช่นเช่นคนคดโกงจำนวนมากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม เราจำเป็นต้องตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์และพัฒนาจิตสำนึกภายในให้มั่นคง โดยยึดหลักแห่งการตัดสินใจที่จะเลือกความซื่อสัตย์อย่างแท้จริง ด้วยการตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ในการดำเนินชีวิตส่วนตัวในหน้าที่การงาน ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติและต่อนานาประเทศด้วย สาเหตุของความไม่ซื่อสัตย์ประการหนึ่งก็คือว่า ความหลงอำนาจ เมื่อมีอำนาจเพิ่มมากขึ้น คนเนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจในทางที่ผิดมากขึ้นด้วย ถ้าจะพูดก็คือว่าเมื่อมีอำนาจก็หลงตนคิดว่าประสบความสำเร็จและสามารถจะทำอะไรก็ได้ รากแห่งความไม่ซื่อสัตย์ในชีวิตนั้นอาจจะทำให้ผู้ที่มีอำนาจหลงไปโดยการใช้อำนาจในทางที่ผิดได้ คนบางคนอาจถูกล่อลวงด้วยเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง จนกระทั่งปฏิเสธความซื่อสัตย์ที่มีอยู่ในชีวิตอย่างสิ้นเชิงได้ ดังตัวอย่างชีวิตของนโปเลียนคนหนึ่งอดีตจักรพรรดิของฝรั่งเศส เขาผู้มีอำนาจมาจากการล้มล้างระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นประมุขล้มล้างราชวงศ์บูบองของฝรั่งเศสขณะที่เขามีอำนาจมากขึ้นนั้นแทนที่เขาจะใช้อำนาจที่มีอยู่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนใหญ่ เขากลับแก้ไขรัฐธรรมนูญในลักษณะเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและตั้งตนเป็นจักรพรรดิเสียเอง อีกทั้งยังให้วงศาคณาญาติของตน เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญของประเทศแทบจะทั้งสิ้น และแม้ว่าเขาจะเป็นตัวแทนของความกล้าหาญ ที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ แต่อำนาจของเขาก็ไม่ยั่งยืนและถูกทำลายลงได้ในที่สุด ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้เลยเราควรถือคติพจน์ไทยโบราณที่ว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน คติพจน์นี้คนทั่วไปในปัจจุบันอาจจะละเลยไม่สนใจ และมัวแต่มองชื่นชมกันในเรื่องความสามารถ ตำแหน่งหรือเงินทอง แต่เราควรให้คนประทับใจในลักษณะชีวิตความซื่อสัตย์ของเราด้วย ในเส้นทางชีวิตที่ยาวไกล ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องรากฐาน ที่นำพาบุคคลจำนวนมากมาย ตลอดทั้งประวัติศาสตร์ให้ประสบความสำเร็จที่แท้จริง ภาพโดยเฉลี่ยแล้ว รวมแล้ว บุคคลที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ จะเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์และเป็นผู้ที่ยึดหลักคุณธรรมแห่งความซื่อสัตย์เป็นแกนของชีวิตตัวเอง และเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจ มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และสิ่งที่ได้รับก็คือ ความอิ่มเอมใจในผลแห่งความซื่อสัตย์ที่ได้ภาคเพียรกระทำมานั่นเอง ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่พัฒนาได้ และเราควรมีแรงบันดาลใจ อยากเป็นคนซื่อสัตย์ โดยตั้งคำถามที่ว่า เราอยากประสบความสำเร็จในระยะยาวๆ หรือระยะสั้น ความสำเร็จอย่างยั่งยืนริเริ่มได้ด้วยความตั้งใจจริง ที่จะเอาชนะความช่อฉนที่พร้อมจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ในการพัฒนาตนสู่การดำเนินตามวิถีแห่งความซื่อสัตย์นั้น เราจะต้องหมั่นสำรวจตัวเองเสมอๆ และการตัดสินใจใดๆ ต้องดำเนินตามมาตรฐานแห่งความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม บางครั้งเราอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร หากเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์บ้าง เพราะว่าเราไม่ได้มีตำแหน่งหรือบทบาทที่สำคัญอะไรนักหนา หรือไม่มีใครเห็นเรา เช่นในที่ทำงาน เราอาจจะมาสายโกงเวลาทำงานบ้าง หยิบฉวยอุปกรณ์สำนักงานไปเป็นของตัวตนเองบ้าง โดยที่เราอาจจะมองไม่เห็นความร้ายแรงของสิ่งที่ทำลงไปนั้น เพราะคิดว่าผู้ที่ได้รับความเสียหาย ก็คือหน่วยงานของเราอย่างเดียว แต่หากวันหนึ่งเรามีอำนาจมากขึ้น เราก็จะเริ่มใช้อำนาจในทางที่ผิดโดยไม่รู้ตัว และกระจายผลกระทบในทางร้ายสู่กลุ่มคนจำนวนมากยิ่งขึ้น จนอาจถึงระดับประเทศได้ในที่สุด ทุกคนสามารถได้รับความสำเร็จที่ยั่งยืนในชีวิตจากความซื่อสัตย์นี้ได้ ถ้าหากว่าดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง พัฒนาและฝึกฝนตนเอง เริ่มตั้งแต่ความคิดการกระทำและในทุกๆการตัดสินใจ โดยตั้งใจจริงว่าจะไม่ทำสิ่งใดเพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่จะใช้มาตรฐานความซื่อสัตย์เป็นตัววัดจิตใจ เพื่อเราจะทำทุกสิ่งได้ถูกต้อง การกระทำเช่นนี้ก็จะส่งเสริมให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ร่วมงาน และเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ส่งผลให้ชีวิตเรานั้นมีศักดิ์ศรีและได้รับการยกชูในทางที่ดีขึ้นความซื่อสัตย์ของเราวันนี้คือดัชนีชี้วัดความสำเร็จที่ยั่งยืนในวันข้างหน้าของชีวิตสังคมไทยและประเทศชาติที่เป็นอนาคตของลูกหลานไทยโดยแท้ต่อๆไป
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ